เมียวเมียวเมียว ชุบ ลูกแมวห้าตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวห้าตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวสี่ตัว ลูกแมวสี่ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสี่ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวสามตัว ลูกแมวสามตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสามตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวสองตัว เอ๊ะสองตัวนี้จะแบ่งให้ใครบ้างดีนะ ขอแบ่งให้ เด็กๆทุกคนบนโลกใบนี้เลย ให้พี่เหมียวไปอยู่ในใจเป็นกำลังใจให้เด็กๆ เมียว ลูกแมวสองตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวหนึ่งตัว ลูกแมวหนึ่งตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ แมวตัวนี้ขอให้ไปอยู่ในใจคุณพ่อคุณแม่ ขอให้ไปอยู่ในใจคุณครูที่ใจดี จะได้มีพลังเล่นกับเด็กๆ เมียว ลูกแมวหนึ่งตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวศูนย์ตัว เพลงนี้นะคะครูไนท์ก็จะใช้ชวนเด็กๆค่ะมาทำกิจกรรมวงกลมตอนเช้า คุณครูสามารถนำไปใช้ได้ อาจจะลองเปลี่ยนจากลูกแมวเป็นลูกหมู เอ่อ ลูกหมา ลูกนก <laughs> ได้หมดเลยค่ะ เอาตามความสนใจของเด็กๆช่วงนั้น แล้วก็ในช่วงแรกอะค่ะครูไนท์ก็จะชวนน้องๆแบ่งแมวใช่ไหมคะห้าตัวให้น้องไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งพอเด็กๆในวงอะค่ะเขารู้สึกคุ้นกับเพลงนี้เริ่มเป็นเพลงฮิตติดปากของเด็กๆแล้วคุณครูก็จะเพิ่มจำนวนแมวมากขึ้นเป็นแมวถึงสิบตัวเลยค่ะแล้วก็จะเริ่มใส่ชื่อเด็กๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติมีสามตัวเนาะเราก็อาจจะแบ่งลูกแมวหนึ่งตัวลูกแมวสามตัวขอแบ่งให้น้องนาริ ขอแบ่งให้น้องอาคินขอแบ่งให้น้องนาล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอแบ่งไปปุ๊บเหมียวก็จะเหลือน้อยลงเด็กๆก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมวงกลมมากขึ้นค่ะสนุกกับเพลงแมวเหมียวนะคะ บ๊ายบายค่ะเมียวเมียว